สวัสดีครับพบกับผมดิวอี้กับช่อง Dewey Studio นะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับวิธีการทำให้นะครับต้นผักหวานนะครับ ออกยอดเพิ่มขึ้นนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เด็ดใบไม้ครับออกนะครับ เพราะว่าต้นไม้ทั่ว ๆ ไปนะคะเมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ใบไม้ก็จะร่วงออกครับ แล้วเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิใบไม้ก็จะผลิออกครับ แต่ว่าต้นผักหวานนี้นะครับ เขาจะไม่ร่วงในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ และเขาก็จะไม่ผลิในฤดูใบไม้ผลินะครับ เราเลยต้อง เด็ดใบไม้ของต้นผักหวานออกมาในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เพื่อจะได้ฤดูใบไม้ผลิเขาจะได้ผลิออกมาครับ วิธีการเด็ดก็คือเด็ดอย่างนี้เลยครับ เด็ดออกมานะครับ ให้หมดต้นนี่ครับ เมื่อเด็ดออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็จะแตกยอดประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมนะ โอเคนะครับ เราก็เด็ดออกมา ได้เยอะแล้วนะครับ แล้วนะครับเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลินะครับ ใบมันก็จะเพิ่มขึ้นทำให้เราได้กินเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเลยนะครับ ที่กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย